今天我来继续学习三个字的常用短语。สวัสดีครับวันนี้เรามาเรียนวลีภาษาจีนสามพยางค์ที่ใช้บ่อย พูดบ่อยในชีวิตประจำวันนะครับ ก่อนที่เรียนเราจะแนะนำนักเรียนโหลด พี ดี เอฟ ลงไปด้วยนะครับ เราจะแจกฟรี โหลดลงไปเวลาเราสอนเราก็ดู พี ดี เอฟ แล้วว่าจดจำที่เราเพิ่มเติมไปด้วยนะครับ จะได้ผลประโยชน์กับนักเรียนนะครับ แล้วก็ก่อนที่เราเรียนวันนี้ สิบ คำ เรามาดูมีอะไรบ้างนะครับ 很搞笑，真有趣儿，好可惜，羡慕吧，我酸了，太神了，真划算，太绝了，真体贴，挺好玩。โอเคสิบคำเราดูเสร็จแล้ว เรามาดูคำแรกของวันนี้นะครับ很搞笑搞笑หมายถึงอะไรตลกใช่ปะ搞笑他喜欢搞笑เขาชอบเล่นตลกหรือว่า他是个搞笑的人เขาเป็นคนที่ตลก很搞笑ตลกมากหมายถึงอะไร真的很有趣ใช่ปะน่าสนใจจริงๆตลกจริงๆแล้วเรามาดูตัวอย่างข้างล่างเอ้ยเขาพูดว่า我家猫会学狗叫你敢信吗我家猫แมวผมจะแมวบ้านผมเรียนร้องหมาเห่าคนกล้าเชื่อไหมไม่ถึงแมวเขาที่เขาเลี้ยงไว้เขาสามารถเรียนเวลาหมาเห่าใช่ปะเสียงหมาเห่าได้คนกล้าเชื่อไหมแล้วก็พี่ตอบว่า很搞笑ตลกมากเลยน่าสนใจมากเลยแล้วบางที很ตรงนี้เราเปลี่ยนเป็น真ก็ได้真搞笑ตลกจริงๆใช่ป่ะ真搞笑หรือว่าเปลี่ยนเป็น好ก็ได้เหมือนกันนะครับ好搞笑หรือว่าอีกคำหนึ่งที่ใช้ทางเน็ตเราจะเอาสีฟ้าแล้วกัน笑死我笑死我笑死我 ถ้าเราไปตรงความหมายคือหัวเราะจนผมตายเลย ตลกจนผมตายเลยใช่ปะไม่ใช่อะไร ตลกมากใช่ปะ笑死我เราจะเขียนพินตรงนี้นะครับ笑 c e l 笑笑死我แล้วใช้คำตอบยังไงก็ได้ก็คือที่เขาพูดถึงเรื่องนี้ตลกมากแล้วในชีวิตประจำวันเราฟังอะไรเพื่อนเล่าอะไรใช่ปะน่าสนใจตลกมากแล้วก็ตอบเฮ้ย真搞笑好搞笑ใช่ปะ笑死我คำที่สอง真有趣有趣หมายถึงน่าสนใจ ก็มีความหมายแบบตลกดีน่าสนใจนะครับ就是什么这件事确实很有意思หมายถึงเรื่องนี้น่าสนใจจริงๆน่าทำจริงๆแล้วบางทีเราน่าเล่นใช่ปะกับเรื่องเกมของเล่นน่าเล่นจริงๆเวลาสมมติดูหนังใช่ปะน่าดูจริงๆเรียกว่าอะไร有趣แล้วว่า真有趣แล้วก็ตัวตัวอย่างข้างล่าง哎这条狗会自己开水龙头喝水啊这条狗สุนัขตัวนี้สามารถเปิด水龙头หมายถึงก๊อกน้ำนะครับเดี๋ยวจะเอาสีแดง水龙头ก๊อกน้ำ喝水เติมน้ำหมายถึงสุนัขตัวนี้สามารถเปิดก๊อกน้ำเติมน้ำเองได้เมื่อหิวน้ำแล้วเขาก็ไปเปิดกินกินเสร็จแล้วก็ปิดอันนี้ไม่ใช่อะไรน่าสนใจมากตลกมากใช่ปะเราจะพูดว่า真有趣น่าสนใจจริงๆตลกจริงๆเพราะสุนัขเขาเปิดน้ำกินเองได้เราบางทีเราเปลี่ยนคำอื่นก็ได้太逗了太逗了ตัวนี้อ่านว่าโต้โต้หมายถึงตลกใช่ปะ太逗了ตลกมากเลยใช่ปะ太逗了真有趣หรือว่าคำเมื่อกี้真搞笑ใช่ปะ好搞笑เพราะเขาเปิดน้ำกินเองได้ถ้าเราเมื่อก่อนไม่เคยเห็นใช่ปะเราเห็นเสร็จแล้วโอ้太逗了หรือว่า太好玩了ก็ได้กันเองคำง่ายๆ太好玩了就太好玩了ตลกมากเลยความหมายเหมือนกันอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เปลี่ยนคำตอบอันไหนก็ได้แล้วแต่เราสะดวกถ้าดีที่สุดก็จำให้หมดเลยแล้วก็สลับคำใช้ด้วยนะครับคำที่สาม好可惜อันนี้เข้าใจง่ายใช่ปะ可惜ไม่ใช่อะไรเสียดายเราบางทีเราไป可惜了เสียดายเลย好可惜เสียดายจริงๆแล้วก็ตัวตรงนี้就真的很遗憾เสียดายเลยจริงๆใช่ปะน่าเสียใจจริงๆเพราะเราไม่ได้ ถ้าสมมติเราช่วยยกตัวอย่าง การแข่งขัน สมมติบาสเกตบอลใช่ปะ比赛就差一分就赢了การแข่งขัน แค่ขาดหนึ่งคะแนนก็ชนะแล้ว ถ้าสมมติเรายงเข้าไปอีกลูกหนึ่งเราก็แซงชนะแต่จริงๆแพ้ใช่ปะขาดคะแนนเดียวเรียกว่าอะไร真的很遗憾ถ้าเราพูดประโยคยาวใช่ปะ真的很遗憾น่าเสียใจจริงๆไม่ได้ชนะแต่เราเปลี่ยนเป็นคำง่ายๆมาแทนประโยคนี้ประโยคยาว真可惜ใช่ปะ真可惜น่าเสียดายจริงๆ แล้วดูตัวอย่างข้างล่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ เอ้我错过了那个工作机会我ใช่ป่ะผม错过了หมายถึงพลาด พลาดอะไร机会หมายถึงโอกาส พลาดโอกาสงานนั้นไป เราไม่ได้งานนั้นเลยอาจจะมี พลาดโอกาสเอ้我错过了那个工作机会错过了หมายถึงพลาดไปนะครับ机会หมายถึงโอกาส我错过了机会ผมพลาดโอกาสไปโอกาสอะไร那个工作หมายถึงงานนั้นงานนั้นที่ดีเงินเดือนเยอะ แต่เราพลาดไปอาจจะช่วงนั้นเรา เอ่อไม่สบายก็ได้หรือว่ามีธุระอะไรที่เราไปสัมภาษณ์ไม่ได้ เธอไม่ได้งานนี้ เรียกว่าอะไรปีต่อว่าเขาเขือซีน่าเสียดายเลยจริงๆ ไม่ได้งานนี้ แล้วตรงนี้เราก็เปลี่ยนเป็น真ก็ได้ใช่ไหม真可惜真可惜คำที่สี่羡慕吧ใช่ป่ะ羡慕หมายถึงอะไร你一定很嫉妒คนต้องอิจฉาแน่เลย羡慕吧เราสามารถใช้ทุนเสียงที่เรารู้สึกให้คน ฟังอิจฉา羡慕吧อันนี้ธรรมดาใช่ปะ羡慕吧เราเปลี่ยนทุนเสียงก็ได้แล้วก็ลากเสียงยาวก็ได้羡慕吧แล้วคนฟังแล้วโอ๊ย อิจฉาจริงๆเลยหมั่นไส้ใช่ปะ อันนี้ตัวตัวอย่างข้างล่าง เอ้你又换新款手机啦หมายถึงอะไรคุณเปลี่ยนมือถือใหม่ รุ่นใหม่อีกแล้วเหรอ ปกติเราเห็นเพื่อนใช่ป่ะใช้โทรศัพท์เก่าแล้วอีกวันหนึ่งเขาหยิบเครื่องมาอันใหม่รุ่นใหม่ ของดีแพง เราถามเขา你又换新款手机啦นะครับ ปีปีหมายถึงคนที่เปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ใช่ป่ะแล้วเขาจะ หยอกล้อเพื่อน羡慕吧อิจฉาปะ อิจฉาใช่ไหมล่ะ ใช่ป่ะ羡慕吧อันนี้ใช้ในชีวิตประจำวันเวลาคุยกับเพื่อนเพื่อนได้ดีอะไรได้อะไรสิ่งที่ให้คนอื่นอิจฉาใช่ป่ะแล้วถาม羡慕吧จะอิจฉาใช่ไหม คำที่ห้า我酸了酸了ตัวนี้เปรี้ยวใช่ป่ะแต่ตัวนี้มาจากอะไร吃醋เราเคยสอนแล้วครับ吃醋หมายถึงอิจฉา เห็นคนอื่นได้ดี มีของดี เราอิจฉาใช่ป่ะ我吃醋บางทีแฟนเรา คุยกับผู้ชายคนอื่น เรียกว่าอะไร吃醋ใช่ป่ะ我吃醋ตัวนี้我酸了คือ我吃醋了ความไม่เหมือนกันคำนี้ฮิตทั้งในด้วยนะครับ เออก็คืออิจฉาตัวนี้ล่ะ我嫉妒อิจฉาแล้ว เวลาบางทีเราใช้ แชทก็ได้ถ้าสมมติเพื่อนโพสอะไรใช่ป่ะโพสรูปไปเที่ยว โพสรูปอยู่กับแฟนอย่างรักกันเลยแล้วเราคอมเมนต์我酸了我酸了ไหมครับผมอิจฉานะ แล้วดูตัวอย่างข้างล่าง这是我新处的女朋友สมมติ A B ผู้ชายสองคนเป็นเพื่อนกันแต่มีวันหนึ่ง A ผู้ชายคนนี้ มีแฟนใหม่แล้วแฟนใหม่สวย แล้วก็ พอดีเจอเพื่อนใช่ปะ这是我新处的女朋友นี่คือใช่ปะ คนนี้ เป็นอะไร处ตัวนี้ เราจะเขียน P อ่ะมี P ข้างล่างใช่ปะ处 อยู่ในประโยคนี้หมายถึงคบ นี่คือ แฟน ผมที่คบใหม่ แล้วแฟนใหม่สวยแล้วบีเห็นแล้วไอ้หัวส่วนนะอาจจะบี ไม่มีแฟนก็ได้แต่เห็นเพื่อนเปลี่ยนแฟนใหม่สวยเขาอิจฉาใช่ปะ ถ้าสมมติเราใช้คำนี้ก็ได้我嫉妒就我嫉妒ฉันอิจฉาแล้วแต่เวลาเขาใช้คำพูดง่ายๆ เฮ็ดทั้งไหนด้วย我酸了หมายถึงเราอิจฉาแล้วอิจฉาที่เพื่อนได้แฟนใช่ปะเราในชีวิตประจำวันใช้เยอะใช้บ่อย เห็นเพื่อนได้อะไรเราอิจฉาแต่บางทีเราไม่ใช่อิจฉาจริงๆก็ได้เพื่อจะแซวเล่นหน่อยแสดงหน่อยก็ได้นะครับ คำที่หก太神了神ตัวนี้หมายถึงอะไร ศาสตราจารย์ แต่ตัวนี้太神了เท่ากับอะไร太厉害了太不一般了太厉害了เก่งมากเลยเก่งเกินไปเลยสุดยอดเลย太不一般了คือไม่ธรรมดาเลยไม่ธรรมดาก็อะไรเก่งมากใช่ไหมครับ แล้วเรามาดูตัวอย่าง ไอ้我一个月减了二十公斤一个月ภายในหนึ่งเดือนผม 减ตรงนี้มันจะลด ลดอะไรลดไขมันลดความอ้วนใช่ป่ะ二十公斤ยี่สิบกิโล ภายในหนึ่งเดือนลดเยอะมากใช่ปะ แล้วก็ปีโอ้ย太神了太神了สุดยอดมากเลย แล้วบางที่เราใช้คำนี้ก็ได้太厉害了ก็เหมือนกันใช่ปะเราใช้คำไหนก็ได้แล้วบางที่เราใช้คำอื่นเออเราจะเพิ่มตัวนี้คำหนึ่ง太强了ชีอีอัง 强强ตรงนี้หมายถึงเก่งสุดยอดเหมือนกันนะครับ太神了太强了太厉害了แล้วบางทีเราดูแมวกลก็ได้ เขาปุ๊บปุ๊บปั๊บมีพิราบออกมาใช่ป่ะ有鸽子飞出来了โอ้ย太神了เวลาเราชมอะไรตัวอะไร ศาสตราจารย์กันไป สุดยอดมากเราก็ใช้คำพวกนี้太神了ใช่ป่ะ太强了เพื่อนสอบที่หนึ่งตลอดโอ้ย太强了ใช่ป่ะ太神了ได้หมดนะครับ ถ้าสมมติเพื่อนพูดว่า我刚刚背完了这本单词书ผมเพิ่งท่องคำศัพท์หนังสือเล่มนี้เสร็จ หนังสือเล่มนี้อ่ะคำศัพท์เยอะแต่เขาท่องได้หมดแล้ว เราต้องชมเขาใช่ไหม太神了ศาสตราจารย์เกินไป แล้วว่า太强了สุดยอดมากเลยเก่งมากเลยแล้วว่า太厉害了ได้หมดนะครับ คำที่เจ็ด真划算真划算就是什么这个价钱真的很合适หมายถึงราคานี้เหมาะสมมาก เหมาะสมมากหมายถึงอะไรไม่แพง คุ้มค่า เรียกว่าอะไร真划算เวลาเราไปเที่ยวใช่ปะเที่ยวต่างประเทศใช้เงินไม่แพงเวลาเราสมัครทัวร์ แพงไม่ไม่แพงใช่ปะถูกแล้วก็ไปเที่ยวดี เรียกว่าอะไร真划算แล้วดูตัวอย่างข้างล่างนะครับ ไอ้这件衣服原价一千หมายถึงเสื้อตัวนี้ราคาเดิม หนึ่งพัน 现在只要两百หมายถึงตอนนี้เพียงแค่สองร้อย เวลาเขาซื้อไปแล้วใช่ปะแต่ตอนที่แพงเขาไม่ซื้อเขาซื้อตอนที่ราคาถูกสองร้อยแล้วก็ปีบอก真划算คุ้มค่าจริงๆซื้อของได้ไม่แพงของดีคุ้มค่าใช่ปะ真划算เวลาบางทีเราก็ ซื้ออะไรลดราคา เวลาเพื่อนก็ได้ซื้อของที่ไม่แพงแต่ถ้าของดีแต่ไม่ใช่ของกากมากแล้วไม่ดีอันนี้ไม่ใช่ของค่าแล้วคือตอนแรกราคาแพงแต่ตอนเราซื้อราคาถูกเรียกว่าอะไร真划算นะครับ ต่อไป太绝了คำนี้เท่ากับอะไร太棒了หรือว่าเมื่อกี้ที่เราจะเพิ่มเติมใช่ไหม太强了太厉害了ได้หมดนะครับหมายถึงเยี่ยมกันไปสุดยอดมากเลยนะครับ แล้วตัวนี้ตัวอย่างไอ้ 这是我新设计的样品นี่คือรูปแบบที่ผมออกแบบมาใหม่ ออกแบบใหม่ แล้วก็เพื่อนเห็นแล้วโอ้ยสุดยอดมาก太绝了เยี่ยมมากเลยใช่ป่ะ太绝了เวลาบางทีเราเ, เพื่อนเราทำอะไรก็ได้หมายถึงสุดยอดหมายถึงว่ารูปรูปที่เขาวาดเราวาดไม่ได้แต่สวยมากเรียกว่าอะไรสุดยอดมากเยี่ยมมากแล้วตรงนี้บางทีเราก็ใช้ฮิตทั้งเน็ตเขาจะสามคำนี้绝绝子绝绝子อันนี้เป็นทางฮิตทางเน็ตด้วยนะครับ绝绝子หมายถึงสุดยอดเยี่ยมมากนะครับ太绝了คำนี้ถ้าสมมติเอ่ออีกสถานการณ์ความหมายจะเปลี่ยนนิดหน่อยเดี๋ยวฟังเราจะยกตัวอย่างนะครับ老师让我一天抄完这本书，是吧？老师让我一天抄完这本书คุณครูให้ผมลอกหนังสือเล่มนี้เสร็จภายในหนึ่งวันอาจารย์เราทำอะไรผิดใช่ปะเขาจะโทษให้เราลอกหนังสือเราเล่าให้เพื่อนฟังเสร็จแล้วแล้วเพื่อนบอกว่า太绝了ใช่ปะ太绝了ตรงนี้ไม่ใช่สุดยอดเยี่ยมมากความหมายคืออะไรเวอร์เกินไปแล้วแรงเกินไปแล้วคำที่เก้า真体贴真体贴หมายถึงอะไร很关心人หมายถึงใส่ใจคนอื่นมากเอาใจคนอื่นมากแล้วว่าเอาอกเอาใจเรามาดูตัวอย่างข้างล่างไอ้我给你带了感冒药ผมเอายาแก้หวัดให้คุณกินให้คุณทานใช่ปะหมายถึงอะไรเอ้เขารู้เพื่อนไม่สบายแต่เอ้เขาเตรียมยาแก้หวัดให้เพื่อนทานให้เขาหายเร็วๆอันนี้เรียกว่าอะไร真体贴ใช่ปะ B เขาตอบว่า真体贴เอาอกเอาใจเอาใจใส่มากเลยหรือว่าบางทีเราไปทานข้าวข้างนอกก็ได้ใช่ปะไปกับแฟนหรือว่าเพื่อนก็ได้ถ้าสมมติอากาศเย็นหนาวแต่เราใส่เสื้อสุดเสื้อนอกด้วยเราถอดเสื้อให้ผู้หญิงใส่อันนี้เรียกว่าอะไรใช่ปะ真体贴เวลาบางทีเราเห็นเพื่อนไอใช่ปะ看你咳嗽给你买了感冒药เห็นคนไอผมซื้อยาอมให้เธอกินแล้วก็ปีคนนั้นโอ้ย真体贴真体贴เอาอกเอาใจไม่ต้องใส่ใจคนอื่นมาก สุดท้าย挺好玩เมื่อกี้เราเคยเพิ่มแล้วใช่ป่ะ挺好玩ไม่ทำอะไรสนุกมาก就是很有意思很有意思就是挺好玩แต่ตรงนี้เรา是ขยายคำอื่นด้วยนะครับเดี๋ยวก่อนขยายเราเรา是มาดูตัวอย่างก่อน我们去玩密室逃脱吧密室หมายถึงห้องที่มืดๆแล้วห้องที่คล้ายๆวงกตหลบหนีออกมาจากในห้องใช่ป่ะ逃脱คือหลบหนีเราเคยดูหนังหนังก็มีของเกาหลีใช่ป่ะเพื่อหลบหนีจากสิ่งที่อันตรายห้องที่อันตรายออกมาแล้วก็ปีโอ้ย挺好玩เขาฟังแล้วอยากเล่นใช่ไหมน่าสนใจน่าสนุก挺好玩แล้วตัวนี้挺เราก็เปลี่ยนคำอื่นใช่ไหมเปลี่ยนเป็น真เรา是เขียนตรงนี้นะครับเอ่อ真真好玩น่าสนใจจริงๆน่าเล่นจริงๆหรือว่า超ก็ได้超หมายถึงซูเปอร์ใช่ปะ超好玩zhanglaoshiเขียนพินข้างบนเนาะ超好玩หมายถึงสนุกแบบซูเปอร์เลยคือสนุกมากน่าสนใจมากๆเลยแล้วก็เปลี่ยนอีกคำหนึ่งเรียกว่าเออเราต่อท้ายด้วยนะครับ好玩极了好玩极了极ก็คือสุดมากก็คือน่าสนใจมากน่าเล่นมากน่าเล่นสุดๆเลยแล้วคำสุดท้ายเอ่อ好玩死了好玩死了เวลาเราไปเล่นสวนสนุกใช่ปะเออเพื่อนถาม玩的怎么样ไปเล่นสนุกไหมเราบอก好玩死了หมายถึงสนุกจะตายแล้วสนุกมากเลยนะครับอันนี้จะเป็นเก้าสิบคำของวันนี้เราเรียนเสร็จนะครับแล้วก็ต่อไปเราทบทวนอีกรอบนึงพูดตาม老师ด้วยนะครับพูดเสียงดังแล้วก็ออกเสียงชัดเจนด้วยนะครับ很搞笑真有趣儿好可惜羡慕吧我酸了太神了真划算太绝了真体贴挺好玩โอเคสิบคำของวันนี้ อี พี หกเราเรียนเสร็จนะครับถ้านักเรียนมีข้อสงสัยตรงไหนไม่เข้าใจหรือว่าอยากให้เราเพิ่มเติมเกี่ยวกับอะไรเราก็สามารถคอมเมนต์บอกเราด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายขอขอบคุณนักเรียนที่ดูคลิปเรานะครับสวัสดีครับ